เอาละผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่กันอีกแล้วนะครับผมในเกม Killing Floor นะครับผม Killing Floor เท่าไหร่ไม่รู้ครับลืมไปแล้วโอเคสำหรับวันนี้นะจะมาเล่นโหมดยากกันนะครับผมแล้วก็อยู่ในช่วงที่จะไม่มีคลิปจะลงแล้วนะครับ Survival Hard Short Wave แล้วกันนะครับผมเจอกันในเกมดีกว่าครับมาแล้วครับอยู่ในเวฟที่สองเพื่อนๆกำลังเล่นกันอยู่นะครับผมส่วนใครที่อยากเล่นกับจานนะผมคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะคุยนะผมโอเคดูแล้วกันว่าเพื่อนๆจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะครับในเว็บนี้สบายๆเขาอยู่แล้วนะครับเป็นแบบ hard อ๋อ hard ยากอยู่เหมือนกันครับผมโอเคเหลือตัวสุดท้ายแล้วจัดการเลยอ่าลีลาด้วยลีลาด้วยฟันไปหนึ่งที
Bon.
สวยครับ ผม
Come see me at the moment.
อ่ะไปวิ่งไปซื้อของกันดี กว่า
Do something about that.
เก็บเก็บกระสุนก่อนครับเอ๊บกด E นะ ครับ
Unless you hate living, get some.
เอาละเจ็ดวินะครับผม thank you thank you thank you
Pod's closed. Go make a difference.
มาแล้วกด F เพื่อเปิดไฟสายนะครับไฟสายมาแล้วสินะเฮ้ยโอ้โหเยอะเชียวอย่าให้มันได้ชาร์จเลยปาระเบิดไปหนึ่งลูกครับตายไวเกมนี้เอาตายแล้วตายแน่ตายแน่ตายนะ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 หมายถึงจานอะตายนะไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว I need healing I need healing โอ้ยยิงยิงยิงสาย Demonic จะแพ้ระยะใกล้นะครับผมโอ้เออตายโดนระเบิดตัวเองอ๋อไม่ใช่โดนพิษ <laughs> ตายเลยอ่ะคิดว่าเพื่อนๆจะรอดไหมเนี่ยก็คงจะรอดแหละไม่ยากขนาดนั้นโอ้แต่ตัวนี้มันแทงเอาละเหลือเจ็ดตัวสุดท้ายแล้วสวยครับฮะ last player ไอ้เพื่อนตายเหรออ๋อตายสองคนเลยสู้ๆเพื่อนสองตัวเลือดเหลืออะไรเนี่ยเอ้ยเก่งด้วย ยาก ยากมาก แล้ว สาย Demolition นี่ มันมันจะแพ้ระยะใกล้ครับ
Glad to see you made it through.
ถ้า เกิดว่า
Make for the pod and gear up.
ผีมันวิ่งมาใกล้ๆเนี่ย เราจะ
Don't forget,
ยิงแล้วลูกระเบิดมันจะไม่ระเบิด
Scrakes have chainsaws. Chainsaws hurt.
หรือว่าเวลามันใกล้เกินไป มันก็จะระเบิดโดนตัวเองนะ
Lesson over.
มันจะเจ็บ ลดที่ประมาณสักสิบยี่สิบประมาณนั้นมั้ง เยอะอยู่เหมือนกันครับ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ อ่ะ หลอน โอเคทางนี้
You earned the money. Now spend it.
เอ ฟอร์มานี่ เอ้า เออ เมื่อกี้ปืนเพื่อนนี่
Buy some armor. I need you alive and in one piece.
<laughs> เรียบร้อย เราจะเล่นเป็น เหมือนเดิมฮะ
Hurry up. Zeds are getting closer.
เอ็ม เจ็ดเก้า กันเน็ตลันเชอร์นะ ซื้อกระสุนไว้ก่อน โอเคฮะ เว็บ สี่ละ
Break time's over. Get back to work.
Break time over
More Zeds inbound.
ไปฮะ เปิดไฟสายไว้ นี่ฮะ โอ้โห คนเดียวยิงไปห้าตัวเลยครับผม อุ้ย เนี่ยนะ โดนตัวเองดังอ้อ มาแล้ว โอ้ย มันเราอาจจะต้องยอมเสียสละตัวเอง โอ้ย เล็งเราหมดเลย ดูดูดูพวกมัน เอาปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดยัดปาระเบิดยัด โอ้ โอ้โอ้ my god เพื่อนเปิดประตูหน่อย ตายอย่างเงี้ยตาย เอ๊ะ ตายอ่ะ แล้วดูดิ มันเล็งเอาตัวเดียวอ่ะกี่ตัว เยอะมากเลย ไหวไหมเนี่ย ไหวละ ยิงแล้วไม่ระเบิด ใกล้เกินไป โอ้ย ปิว ปึ้ง สู้ๆนะเพื่อนเพื่อน อ๋อตายไปโอ้แรงเกิน ไอ้นี่จะตายแล้วเอาแพ้แล้วครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย